Everybody get your fucking hands up.
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กับเกม Oxygen Not Included part ที่ 11 นะฮะ ใช่ part นี้น่าจะเป็น part ที่ 11 แล้ว ส่วนตอนนี้นักอยู่มาลีนั่นเอง โอเคช่างมันปล่อยมันไป ส่วนตอนนี้ผมสังเกตเห็นว่าคนของเราเนี่ยมันมีเชื้อโรคปอดสลามติดกันเต็มหมดเลยทุกคนเลย ซึ่งตอนนี้เราคงต้องแก้ไขมันแล้ว ด้วยการ สร้างโรงพยาบาลนะฮะ นี่ผมเตรียมสร้างที่รอไว้แล้ว ซึ่งโรงพยาบาลนี่มันจะต้องมี โรงพยาบาลจะต้องมีสุขา เดี๋ยวโรงพยาบาล อ้าวต้องเป็นโต๊ะโรงอาหารด้วยเหรอ โอเคอุปกรณ์การแพทย์มีแล้วมีหมดแล้ว เหลือแค่โต๊ะโรงอาหารโอเคไม่เป็นไร อาหารโต๊ะโรงอาหาร อยู่ไหนอะ <laughs> อยู่ไหนอะ โต๊ะโรงอาหาร โต๊ะโรงอาหาร อ๋อโอเค โอเค พร้อมแล้วทุกอย่างโอเคขุดรู้ได้เลย โอเคขุดไป ตัวนี้จะดีไหมแทรกตัวนี้เลยมันต้องแทรกตัวนี้แหละได้จากที่ผมวางไว้พอดีมากอะ แบบมันเต็มทุกพื้นที่ คือพื้นที่ทั้งหมด 24x4 นี่คือ 96 พอดีเป๊ะ โอเค ซึ่งผมเพิ่งสังเกตว่า ในการวิจัย เดี๋ยววิจัย มันมีไอ้นี่อยู่ด้วย อยู่ไหนนี่ <laughs> สายไฟตัวนำนะครับผมมันเป็นสายไฟที่มันจะดีกว่าเดิมนะฮะใช่เพิ่งจะเห็น แล้วมีนี่ดีกว่าเดิมด้วย เดี๋ยวสายอย่างกว่าเดิมด้วย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ต้องมาแก้ไขไปหมดเลย เศร้า เพิ่งวางเสร็จหมดแล้วด้วยนี่คือเสร็จหมดแล้ว เหนื่อยจัง แล้วเมื่อไหร่ผมจะทำนี้เนี่ย ไอ้ part นี้แล้วก็ผมได้ไปลองสร้างอันนี้มานะเป็นผังของ ผมบอกไปยังอ่ะ น่าจะบอกไปแล้วนะ <laughs> อย่างมั้งไม่รู้จำไม่ได้เป็นผังของไอ้ปล่องไอ้น้ำเย็นเนี่ย เป็นการความร้อน2ชั้นด้าน โยนตารางนะ <laughs> แล้วก็ปล่อยน้ำไหลมาทางนี้ แล้วเดี๋ยวตรงนี้อุดนะครับแล้วก็ให้น้ำไหลมาตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้ให้มันรอจนมันจะเย็นก่อนแล้วค่อยดูดออกมานะครับผม น่าจะได้อยู่นะแล้วเดี๋ยวเอาอะไรเย็นๆมาช่วยตัวไว้ตัวเนี้ยให้มันเย็นๆก่อนแล้วดูดไปใช้ มันจะดีมากๆเลยอะ โอเค ส่วนอันนี้ไว้ก่อนอันนี้คืออะไรคอลีนคอลีนใช่ไหมคอลีนเจ๋งคอลีนเยอะๆที่ชอบ ชอบคอลีน มันใครจะตอนนี้เชื้อโรคผมได้ดูดน้ำออกไปที่รอยแล้วท่อชะงักเลยคืออะไรท่อชะงักอะไร อ๋อ ดูดไม่พอเยอะเกิน ตอนนี้ผมเร่งดูดแบบ2อัน อ้าวลืมต่อท่อข้างบน เฮ้ยว่าอยู่ช้า เร็วหน่อยรีบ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 แล้วรีบมากรีบโคตรรีบมากโอเค ต่อท่อด้วย ท่อเราไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอเคต่อท่อด้วยนะ <coughs> แล้วเจ๋ง ซึ่งผมว่าไอ้ตัวนี้ผมจะเก็บเอาไว้นะแต่น่าจะต้องลบออก แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็นไอ้เอ็กซ์สูแทนนะฮะ จากตอนนี้มันแคบไปหน่อยละ มัน <laughs> แคบไปหน่อยไม่น่าจะรอด แต่เปลี่ยนตรงนี้เป็นเอ็กซ์สูแล้วก็ ก็ดีนะตอนนี้ก็ปล่อยไว้ เก็บน้ำจากตัวนี้แล้วก็เอาคลอรีนไปห้องนี้เพื่อฆ่าเชื้อตรงนี้แล้วก็น้ำตัวนี้มาใส่ในนี้ เนี่ยเจ๋งอะโคตร perfect นี่เลยเนี่ย ทำไมเขาใส่ตัวนี้เยอะจังอะ ทำไมกันนะ <laughs> ทำไมตัวนี้มันเยอะจังเลยนะ นั่นน่ะสิจะดูดก็ดูดไม่ได้น่าจะอยู่ตรงนี้ ในห้องนี้ก็อย่างเยอะเลย1,700แฮ่ เยอะจริงๆเลยโอเควิจัยเสร็จแล้วใช่ไหม วิจัยเสร็จแล้วโอเคเราต้องวิจัยต่อไปเป็น เครื่องผลิตโลหะเหรอผลิตโลหะบริสุทธิ์จากสินแร่ดิบโลหะบริสุทธิ์เราไม่ต้องการตอนนี้นะไม่จำเป็นไว้ก่อน เราไม่ต้องการอะไรเลยอะ <laughs> เราต้องการอะไรเดีย เราต้องการ ไอ้สุดมาแล้วกัน ไม่ทำดีเอามาก่อนเตรียมไว้ แล้วเราก็จะเริ่มวางผังใหม่นะฮะไฟฟ้านี่สายตัวนำ เฮ้ยไม่น่าเลย ต้องมาแก้มันหมดเลย โอเคเอาอันนี้มา เริ่มจากไอ้สายหยักสายหลักก่อนเลยกัน <laughs> สายหยักอะไรสายหลักไอ้ตัวนี้มันอันนี้เท่าไหร่อ่ะ ผลิตออกซิเจนไม่พอช่างมันเดี๋ยวก็พอไง สายไฟตัวนำกำลังสูง อันนี้คือสูงสุด50กิโลวัตต์ มันน่าจะเยอะมากๆนะแต่ว่ามันยังไงไหนแล้วอันนี้เดี๋ยวมันใช้แร่ทองแดง เดี๋ยวทองแดงเท่านั้นด้วยอันนี้ใช้แร่อื่นได้เป็นสินแร่นู่นนั่นนี่แต่ได้เป็นทองแดงคงจะต้องตัดขาดจากมันแล้วเอ้ยทีนี้ก็ทองแดงเหมือนกันทำไมอ่ะทำไมนี่เป็นสินแร่ได้อ่ะทำไม เฮ้ย ผมไม่มีแหล่งผลิตทองแดงด้วยสิอย่างเมเนี่ยก็เป็นอ่างน้ำเสียตัวนี้ด้วยและไอ้นี่ ฉี่แตกไปแล้ว เฮ้ยจริงๆเลยแต่ละคน ขึ้นมาเร็วเข้า เร็วมึงจะตายแล้ว โอเคช่างมัน ตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรมาผลิตมาเลยอะ เราจะหาแร่ทองแดงจากไหนอะ ทองแดง ต้องหาไอ้ปล่องไอ้น้ำนี่อีกแล้วเหรอปล่องทองแดงมีไหมโอ้แล้วปล่อง อุณหภูมิดูสิตอนมันฟ้ากันบ้าง อย่างอันนี้น้ำแดง น้ำแดงละ สีฟ้า เราต้องการสีฟ้า เพื่อหาเป็นไอ้นั่นแร่ทองแดงมันจะมีปล่องทองแดงไหมเนี่ยวันเนี้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยตาแก๊สธรรมชาติโอเคช่างมันเราไม่ชอบตาแก๊สธรรมชาติอยู่แล้ว อ๋อ มันได้ฟ้าดอกแดงอะเนี่ยร้อนเกิน ร้อนมากๆเลย เราจะหาจากไหนเอ้ย น้ำแข็งเฮ้ย ผมเจอได้คุณผู้ชม น้ำแข็ง ดินแดนน้ำแข็งให้สึกบอกก็เจอจนได้ มันจะเป็นดินแดนที่มีแต่ความเยือกเย็น สนใจเมื่อก่อนค่อยไป เราต้องหาได้ทองแดงมาสร้างไปตอนนี้โอ้โหทองแดงอะ เอ้ยชุดสุดเก๋นี่คืออะไรเนี่ย <laughs> ชุดสุดเก๋ ผมมีตัวนึงนะผมใส่ไปแล้วตัวนึงอะชุดสุดเก๋เนี่ย เอ้ยก่อสร้างจากกล มันทำอาหารได้ ถ้าสนใจเอามาเลย เดี๋ยว เอามาไม่คิดเลยว่าจะเอามาดีหรือเปล่าเนี่ยอย่างอาหารนี่มันพอปะเนี่ย นั่นสิไม่คิดเลยพอหรือเปล่า เอาเป็นว่าเอามาแล้วกันมันน่าจะดีแหละ ตัวนี้ก็ปล่อยเอาไว้ ความเครียด7นั้น 60% ออกซิเจนผลิตไม่พออยู่แล้ว ผมต้องสร้างไอ้ตัวนี้ให้ไวเลยโอเคเริ่มเลยแล้วกันมันได้แหละไอ้เนี่ยต้องเสร็จ part นี้ส่วนทองแดงอันนั้นไว้ก่อนปล่อยมันไป โอเคเราต้องสร้างประตูก่อนเลย เป็นประตูนี้ไปตรงนี้แล้วก็ไปตรงนี้ เอาไปตรงนี้ดีกว่าไปตรงนี้ โอเค แล้วก็ให้ไวๆเลยตัวเนี้ยประตูเนี้ยให้ไวๆก่อน ผมก็ต้องทำการ เปลี่ยนทุกอย่างโอเค ห้องนี้มันจะกว้างหน่อยมันเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้เหรอ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่น้ำมันก็จะไหลมาตรงนี้ กองตรงนี้ถ้าเกิดอยากใช้น้ำมันก็เปิดให้น้ำไหลออกมา น้ำกองตรงนี้แล้วต้องดูดน้ำออก ดูดน้ำออกมา เอาไว้ในนี้เพื่อฆ่าเชื้อคลอรีนตรงนี้ ผมอยากให้มันต่ำลงมาหน่อยอะ แต่เกลียดแก้แล้วอะ แต่มันต่ำลงมาหน่อยอะผมอยากให้มันอยู่สัก เตี้ยๆหน่อยลงมาสัก2ระดับอะ ให้มันอยู่สักตรงเนี้ย นี่คือปล่องตาแก๊สถึงตรงนี้ใช่ไหม สักตรงเนี้ยอยากวางสักตรงเนี้ย แต่ว่ามันไม่ได้แล้วอะมันวางไปแล้วแล้วเกลียดแก้แล้วไหนก็วางไปแล้วก็ปล่อยมันไป โอเค เร็วเข้าจะรีบมาก โอเคเริ่มละผมต้องดูดแก๊สออกมาหมดนะฮะ เพื่อทำให้ห้องนี้เป็นห้องคลอรีน ใช่แล้วตอนนี้ก็ต้องดูดออกเหมือนกันลบออกไป เดี๋ยวนับมาก่อนค่อยลบออกนะครับผม เราจะเปลี่ยนให้มันคลอรีนซะให้หมดนี่เลย ตอนนี้ก็หาทองแดงไปด้วย <laughs> ทองแดงตอนนี้มือหน่อยนึงอ่ะไปขุดทองแดงมา มันจะมีแม่ตักกับทองแดงเนี่ยให้ป่องทองแดงถ้ามีก็ดีนะ โอเคถ้าเสร็จแล้ว เราจะต้องดูดแก๊สออกมาให้หมดเลยในนี้ให้มันเปล่าๆโล่งๆอ่ะ โอเคระบบแก๊ส ดูดแก๊สออกมาตรงนี้ดูด1อันตรงนี้ที่หนึ่งตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วก็เอาทั้งหมดนี้ดูดออกมา ดูดออกมาไปข้างนอก ดูดอย่างนี้เหรอ มันจะท่อมันจะปนกันนะไม่ได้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  แก๊ส มันจะมีสายเส้นหลัก คือตรงนี้เป็นสายหลักที่จะดูดออกไปข้างนอก ปล่อยตรงนี้แล้วก็เอานี้ลง เข้า แล้วก็อันนี้ก็เข้า โอเค แล้วก็มาทิ้งไว้ตรงนี้ ทิ้งตรงนี้เลย โอเค ประวัติการสร้างได้ความสำคัญระดับ9 39สำคัญมาก แต่ว่าก่อนที่จะสร้างนี้ต้องขุดก่อนเปล่า แล้วขุดให้เสร็จเลยแล้วค่อยสร้างตัวนี้ หรือว่าเราควรจะเอาแกะเราก่อนแล้วค่อยสร้างต่อ พอการสร้างเกิดเปิดประตูตรงนี้แกะก็เข้าอยู่ดี แล้วควรจะใช้เป็นประตูน้ำนะฮะ <laughs> ประตูน้ำพูดดูแบบเหมือนเป็นนั่นนะประตูน้ำ เร็วเข้า เร็ว หนีไปละโอเค วางน้ำตรงนี้ใช่ไหม อ่ะดิ รู้สึกที่จะแคบไปไหนเนี่ย ถ้าเราวางน้ำตรงนี้ตรงนี้อ้าวใหญ่แล้วที่ไปพอ ตรงนี้แล้วก็สร้างทางตรงนี้มา ตรงนี้ลบออก สร้างมาตรงนี้แล้วก็ค่อยมาลงบันไดตรงนี้ แล้วก็ ซึมกลับเข้ามา <laughs> แทรกตัวกลับเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ลบยกตรงนี้ออกโอเค เป็นแผนที่ดีมากๆเลย เลือกออกให้หมดเลย ตอนนี้ลบด้วยไหม เก็บไว้ก่อนเผื่อจำเป็นต้องใช้นะฮะ ส่วนตอนนี้ก็จะปล่อยไว้ก่อนนะ ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน มันรู้สึกเกมมันชักยากถ้าเราปล่อยน้ำตัวนี้ออกมามันจะต้องยุ่งมันแน่ๆเลย พอน้ำมาตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะปนกับตรงนี้ ส่วนในแก๊สมันกำลังปนๆมั่วๆเลย ส่วนตรงเนี้ยอากาศเยอะมากครับผมออกซิเจนแบบ1,200อะดูออกซิเจนตรงเนี้ยโคตรเยอะโอ้โหดู ขาวทั้งแถบนี่เลย ถามมาจากไหนนะมาจากตรงนี้นี่น้ำเสียตรงนี้ ใช่ มันปล่อยออกซิเจนเสียมาแล้วมันก็มากองตรงนี้ กองแล้วก็ปล่อยมันก็มากองตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็กองตรงนี้ มันก็เลยมีออกซิเจนที่เยอะมากๆน่าสนใจโอเคแล้วเข้าแล้วมันสร้างตรงนี้เร็ว เราจะต้องแก้ไขปัญหานี้ด้วยการทำอย่างนี้แหละมันเป็นทางเลือกเดียวแล้ว เดี๋ยว คุณผู้ชม part นี้เราต้องสร้างโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ part นี้สร้างนี้ไม่ใช่เหรอเนี่ย แล้วนี่อะไรเนี่ย <laughs> ไอ้นี่อะไร part นี้ต้องสร้างดิต้องสร้างอันนี้ก่อน โอเคเปลี่ยนใจละไอ้ตัวนี้ไว้ก่อน ตัวนี้เป็นดับ5เหมือนเดิมดีแล้ว5ไปก่อน ส่วนตัวนี้6ตัวนี้รีบหน่อยนิดนึง โอเคตัวนี้6ตัวนี้จำได้7ลงมาไปแล้วเกะกะรำคาญมันโอเค แต่ part เนี่ยต้องเสร็จตรงนี้เนี่ยตอนนี้สร้างเราเร็วตรงเนี้ย ลงพยาบาลสุดแจ๋วเนี่ย ถ้าพอเสร็จแล้วคลิปมันเหลือค่อยไปสร้างตัวนี้ต่อโอเค ตัวนี้ระบบที่ผมสร้างคือประตูก่อน โอเค เอ้ยลืมสร้างไอ้ที่ระบายแก๊สตรงนี้ด้วย แล้วก็แก๊สระบายจากข้างบนลงมา โอเค เมื่อเข้าห้องนี้ กลับตรงนี้ระบายได้ไหม ระบายด้วย ลงมาอากาศไหลลงมาโอเค ส่วนนี้ปล่อยไว้เพราะจากไอ้เนี่ยมันจะผลิตความร้อนมาเยอะนะฮะแล้วผมก็ไม่รู้จะแก้ไงดี ที่วางไม่มี ไม่ <laughs> มีที่วางให้มัน วุ่นวายจัง ลองขุดต้นด้วยไปดูดแก๊สออกโอ้ยยุ่งวุ่นวายจริงเลยโอเคสร้างนี้ก่อนแล้วก็ พอเสร็จอันนี้แล้วค่อยไปทำไอ้น้ำนั่นต่อ เพราะว่าตอนเนี้ยน้ำเริ่มสำคัญแล้วฮะ เราต้องการเอามาสร้างเป็น ออกซิเจนนะฮะใช่แล้วต้องเอาน้ำไปผลิตออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนแล้วก็เอาไฮโดรเจนผลิตเป็นไฟฟ้า แจ๋ว โอเคระบบปลาตอนนี้ดูดมาแบบ สุดยอดมากอะสองท่อแบบดูดแบบโคตรไว และไอ้ท่อนะน้องม่วง ท่อพุ่งชนวนเดี๋ยว <laughs> ผมว่าท่ออะไรไปสร้างเนี่ยช่างมันเถอะสายสองน้ำอ่ะก็ดีเร็วดี ถ้าเกิดมันขึ้นมาเยอะเมื่อไหร่มันก็จะดันเขาทรายออกไปเยอะเรื่อยๆนะฮะดันออกไปเรื่อย เจ๋งแล้วมากองตัวนี้แทน แล้วกองอยู่ประมาณพันกว่าละปล่อยไปก่อนปล่อยเป็นกองไปจากไอ้นี่จะได้ใช้งานนะฮะ เสียงอะไรอ่ะ วิจัยเสร็จแล้ว เจ๋ง ปล่อยไป คนสำคัญ แล้วก็ต้องให้ไอ้นี่บับเบิ้ลเป็นคนขุด โจมตีไปช่างมันขุดด้วยบับเบิ้ลขุดไปก่อสร้างเอาไปขั้นหนึ่ง ไม่ก่อสร้างเอาแบบปกติไป แล้วก็เนลคือคนวิจัยมาก่อนที่เหลือตามหมด กสิกรรมก็สบานเอากสิกรรมไปด้วยคืออะไรไม่รู้กสิกรรม อ๋อปลูกผักนะฮะบริษัทคือเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเราไม่มีคนปลูกสัตว์เลยอะเอ้ยคนเลี้ยงคนกสิกรรมเลยเหรอไม่มีเลย ไม่มีเลยช่างมันแล้วคนใหม่มาชื่อเบิร์ดปะ เบิร์ดใช่ไม่มีเลยสุดทาง <laughs> ไม่มีสุดทาง ขาวหมด ก่อสร้าง ให้หน่อยดิไม่มีใครก่อสร้างให้เลยเหรอ อันนี้ก็มันต้องไปก่อสร้างได้อันนี้ต้องไปก่อสร้างได้สิโอเค มารีทำอาหารอย่างเดียวโอเค แล้วเข้าแล้วก็จะได้มีให้คนป่วยแล้ว อันนี้คือไม่ป่วยนะฮะมานั่งไม่ได้ ส่วนตัวนี้ มันระยะข้างเตียง มันระยะข้างเตียง เรายังไม่มีคนเป็นหมอนี่หว่า เราเอาใครเป็นหมอนะลืม ใครชอบเป็นหมอบ้างนะ หมอคือ อะไรข้างเตียงข้างเตียงอะไรสักอย่างหนึ่งอะอยู่ไหนนี่ มันระยะข้างเตียงเรามีใครเป็นคนหมอบ้าง ตั้งแต่ได้มานี่เราจะไม่เคยผลิตหมอมันนะ นั่นไงว่าแล้วไม่มี ไม่นะ ใครเป็นพวก การแพทย์บ้างการแพทย์ คืออะไรอะ การแพทย์คือยาและแพทย์มีใครบวกยาและแพทย์ไหม ยาและแพทย์ ยาและแพทย์ ไม่มีสักคนคาราติน่าอันนี้เป็นคน ก่อสร้างไปขั้นสุด อันนี้ก็เป็น จับปลาไปแล้วกันโอเคเบิร์ดธงชัยอ่ะไม่ใช่ <laughs> เบิร์ดธงชัยเป็น ขุดก่อสร้างมา โอเค ใกล้จะไปร้อยแล้วพรุ่งนี้วันที่100ละเจ๋ง เราไม่มีใครที่เป็นนั่นเลยอะคุณหมอเลยอะ แล้วผมจะต้องเข้าใจห้องนี้ทำบ้าเนี่ย ไว้ก่อนแล้วกัน ไม่ต้องตั้งค่าตรงนี้ไว้ก่อนด้วย แล้วก็ขับพลังงาน ขาบนทั้งแผงนี่เลย ไฟฟ้ารั่วเหรอ มันแดง หรือมันเหลือง สีมันเหลืองใช่ไหมโอเคมันจะเหลืองนะไม่จะแดงหรอก เราไปหน่อยนึง โอเคตอนนี้ก็มาสายฟ้าตรงนี้ ไม่มีไฟเพราะว่าไม่ได้ทำงานตรงนี้เลย ก็เลยไม่มีไฟต่อลงมานี่ก็ยังไม่มีอะไร ต่อไฟไปด้วย แล้วก็ต่อไฟใหม่ <laughs> ต้องต่อไฟ ตรงนี้ไว้ด้วยเพื่อเอาไว้โยงไปข้างล่างเผื่อไว้แล้วก็ไฟฟ้าตรงนี้ด้วย เราต้องดูดไฟนี่ออกมา แล้วก็ เอาใหม่ ไฟฟ้าต่อตรงนี้ เข้านี่เข้านี่ ลงมานี่ เข้านี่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 เยอะไปเบี้ยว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 โอเค เข้านี่ มานี่โอเค เจ๋ง ไม่เจ๋งเท่าไหร่เลยเอางี้ดีกว่า เพราะเดี๋ยวตรงนี้เราลบออกนะฮะเราก็เลยต้องทำอย่างนี้ไว้เพื่อให้มันดูไม่รกลูกตา อย่างตัวนี้ก็ มันกำลังลูกตาแล้วช่างมันเถอะนิดหน่อย โอเค พอดีมันลอยอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะฮะ มันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกโอเค แหล่งน้ำตรงนี้ก็ดี ตรงนี้ทำประตูทีไม่ได้ต้องขุดตรงนี้ออกอย่างหนึ่ง แล้วก็ลบตรงนี้ออก ลบสินี่โอเค ทำประตูตรงนี้แล้วก็วางตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ ก็ตรงนี้วางไว้ โอเคอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้สิอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่สิวะ <laughs> ทำยังไงนะลืม อย่างนี้ลงได้ใช่ไหม ลงอย่างนี้แล้วแทรกตัวเข้าไปได้ อย่างนี้ โอเคอย่างนี้ก็ได้แน่นอน สุดท้ายก็กลายเป็นแบบเดิมนะฮะ เป็น <laughs> ประตูยักษ์มันใหญ่ไปอ่ะ ดีทิ้งตัวลงมาเลยเนี่ยลงบันไดมา ไม่ได้อ่ะ ไม่ดี อ่ะ เดี๋ยวเราต้อง ตอนนี้ไม่ต้องสร้างบันไดละลงไป ให้สร้างไว้ก็ต้องแก้หมดอยู่ดี โอเคอย่างนี้แหละ perfect มากๆ แล้วเราก็ต้องสร้าง ประปาอันนี้ไว้ ตรงนี้ เรื่องนี้ดี หาหน้าเขานี่สร้างไม่ได้ติดบันได เอาเลือกออกก่อนลบไม่ออกด้วย ไม่ลบออกสิแล้วคุณตัวนี้ โอเค มันก็น่าจะโดดๆลงๆได้อยู่แล้วเราก็ใช้ ประปาอันนี้ ทิ้งลงมาตรงนี้ ฮ่า เริ่มรู้สึกถึงความโฟลว์ อากาศก็ขาวดี มีตัวนี้ แดงๆอยู่หน่อยนึง แดงเยอะเลย จริงๆผมน่าจะสร้างอันนี้ไว้นะ สวิตช์ไว้ตรงนี้ แล้วก็โยนสายสัญญาณตรงนี้ไว้ โอเคอย่างนี้ดีกว่า ถ้าถามเพื่ออะไรเหรอฮะมันจะทำให้ผมสามารถที่จะเปิดใช้งานอันนี้ได้ตลอดเวลานะฮะ คืออย่างเงี้ยถ้าเกิดมันจิ้มตรงเนี้ยผมไม่ต้องรอคนมาเปิดนะผมเปิดได้เลยอัตโนมัติมาก แบบไม่ต้องรอคนมากดอะนั่นก็ดีนะ มาเอาไงดีเนี่ย เดี๋ยว <laughs> มันจะเป่ามันใส่ที่เพื่อนเลยเนี่ย ปิดก่อน <laughs> จะมาดูดใส่นี่เพื่อนอะไรเนี่ย สอบเสร็จแล้วเปิดจังงานดิ เปิดไม่ได้อะ ได้ <laughs> เปิดไม่ได้อะนี่ไงได้แล้ว แล้วก็พอเราเปิดใช้งานปุ๊บ นี่โคตรแจ๋วอะดูใช้งานไปดูด ใช้งานไปแจ๋ว แล้วพอมันเหลือสักเท่านี้สัก1,000แล้วก็ปิด จึ๊บ <laughs> โคตรแจ๋วอันนี้เอาของเหลว ไม่ต้องทำก่อนอะเติมมาเลยทั้งที่ ยัดมาได้เลย เปิดอัตโนมัติได้โอเค เทไว้ได้เลยเต็มที่ อันนี้ก็โอเคอันนี้อะไรเนี่ยสายไฟ เอ้า มันระเบิดได้ด้วยว่ะลืม ต่อใหม่ แล้วก็ต่อใหม่เหมือนกันต่อไปใหม่ต่อแล้วนี่ว่ะโอเคเร็วเข้าฉันรีบ ตอนนี้ไข่ดูแคทมันเยอะจังเลยเฮ้ยไข่มันเยอะจังอะ นี่มีไข่ไหมนี่ก็มีไข่โอ้แย่แล้ว ต้องต่อกินแล้วแหละ อันนี้มีไข่อยู่3ใบอันนี้มีไข่อยู่3ใบเหมือนกัน อันนี้พอเอาไว้อยู่ไหนแล้วยัง <laughs> ไม่โตมาเลยเอาไข่ลูกแพทไปทำลายแล้วกันโอเค141กิโลกรัมเดี๋ยว ผมจำได้ว่ามันมีจาก10 ตันใช่ไหม เหลือแค่นี้ละ ใช้อะไรหมดเนี่ยใช้ไก่ได้นะจริงดิ แย่แล้วไม่นะ พันถิงก็จะหมดแล้ว เร็วเข้า รีบโตไปเลยนะ รีบโตไวเลย เฮ้ยพิบ มาจากไหนอะเขื่อนธรรมชาติเหรอ อ้าวแจ๋วสิแต่ผมไม่มีไอ้นั่นเลยดิมันไม่มี เรียกว่าอะไรนะ มันชื่อว่าลืมชื่อมันแต่ม็อบนี่มันผลิตเชื้อโรคอะไรเนี่ย20,000 กว่าตัวละ ต้องรีบข้าวถึงเลยเนี่ยเนื่องจากไอ้ม็อบนี่มันจะผลิต ออกรู้สึกจะมาอะไรมันจะผลิต เชื้อโรคมาเรื่อยๆนะฮะม็อบเนี่ย เป็นเชื้อปลอดติดเชื้อตามด้วยสิ มันผลิตมาเรื่อยๆเป็นแสนเป็นล้านแต่แกฆ่าไม่ได้อยู่ดีเพราะมันอยู่ไกล ปล่อยมันไปปล่อยมันผลิตไปเรื่อยนั้นเริ่มเต็มแล้ว พอน้ำเต็มเมื่อไหร่ก็ดีอันนี้ ความสายเยอะอีกแล้ว ทำร้ายฉันสิ รู้สึกดี รู้สึกดีออกซิเจนขาวอยู่ไหม ยังขาวอยู่โอเคใช้ได้อยู่ รับแพทย์ได้คนหนึ่งอันนี้เสร็จแล้วยังเนี่ยเสร็จมาแล้วมีน้ำด้วยไงเนี่ยเอาไป พอห้องเสร็จแล้วก็หมดภาระของวันนี้แล้ว แย่แล้วเอ้ยไรแฮทมาเสียประตูได้ไงเนี่ย อ๋อพอใส่ประตูจากนี้นะฮะแล้วมันก็เลยมาปล่อยตรงเนี้ย ทำไมรู้สึกเหมือนงานบ้านเมืองเรามันเยอะจังเลยเนี่ย <laughs> งานบ้านเมืองเรา งานมันเยอะเหลือเกินอันนี้เป็นความสำคัญระดับ5ทำไม่ได้แล้วมันเยอะเกินไป อันนี้ลบยังลบไปแล้วโอเครู้สึกดียัง น้ำเติมมาจนเป็นอย่างนี้ยัง ลงยังไหม โอเคอันนี้ขวดท้ายแล้วไม่ต้องเติมละ อ่ะทีน้ำทิ้งมาแล้วช่างมันลบไปเลยกัน ป้ายสวนสาธารณะ ขนาดของสีกระเบื้อง ไม่มีเครื่องจักรกลแล้วผมจะสร้างไหนเนี่ย ที่ก็แคบด้วยกันแต่ละห้อง เขตสงวนธรรมชาติ นี่ใช่ไหมเขตสงวนธรรมชาติเนี่ย ตรง <laughs> นี้น่าจะเป็นเขตสงวนธรรมชาติได้อยู่ แล้วมันใช้อะไรบ้าง สุด120กระเบื้อง ต้นพืชป่าป้ายสวนสาธารณะ พืชป่ายันสีต้น ป้ายสวนสาธารณะอาจจะไหนอะ หาไม่เจอช่างมันเถอะโอเค ตอนสัตว์ไปใช่ไหม เดี๋ยวแล้วนี่อะไรเนี่ย ตอนไปสิ อันนี้ดับไปแล้ว ดับมันต้องแผนนี่เลยแสดงว่า นั่นไงหมดละอย่าบอกนะว่าอันนี้ก็ เหลือ 1,000 อ้อหมดแล้วเหมือนกันนะผมหมดแล้วอะ หมดกินทุกอย่างแล้ว วิกฤตมาอีกแล้วอะ เราต้องรีบสร้างไอ้เครื่องนี้ให้ไวเลยอะเพราะอันนี้ทำถึงเราหมดแล้วด้วยสิ พระเจ้าเทศฟ้าไม่ได้ต่อไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ต่อไปแล้วผมว่าอาณานิคมผมล่มสลายแน่เลย เล่นใหม่ดีไหมคุณผู้ชม อยากเล่นใหม่แล้วอะ <laughs> อยากเล่นใหม่คือการสลายทำไม่ได้ เราจะผลิตไฟฟ้าได้จากอะไรอะ เครื่องกำเนิดเนี่ยครับเตาเผาไม้ซึ่งเผาไม้ใช้ปิโตรเลียม ซึ่งเราก็หาปิโตรเลียมไม่ได้นะฮะไม่ได้ อันนี้ไฮโดรเจนเราก็หาไฮโดรเจนไม่ได้เหมือนกันเนื่องจากเราสร้างไอ้เครื่องนี้ช้าไป ไม่ได้แล้ว แล้วก็มีถ่านหินตัวนี้ก็สร้างไม่ได้แล้วเนื่องจากถ่านหินหมดแล้ว ต้นไฟฟ้าหมดแล้วครับผม โอเค save ใหม่ได้เลย จบกัน ของคนลำพลาดไปอ่ะไฟฟ้าหมดโลกแล้วไม่นะหาไม่ได้เลยสิโอเคหายไปแล้ว เริ่มเกมใหม่ ไม่นะ ดีเลือดของข้าแพ้แล้วเนี่ยไอ้ดีเลือดนะ บ้าน่ะ
Let the darkness take control.